เมียงแต่แต่นี่นะ เมียงเมียง
ซ่ามะเขือแจ้นี่นะ
ซาบะเขือแจ้ใส่น้ำปู เฮ้ยน้ำลายแตกครับน้ำลายแตก อือหือ อร่อยอร่อย กับข้าวเมียงเมียงบ้านเฮา เดี๋ยวหัวหน้าจะว่าเออของมันนี่อร่อย
ลองกำเนาะ
มาครับมาครับซาบะเขียแจ้ครับพี่น้องซาบะเขียแจ้ครับ เออเหมาะเด็ดขาด อือหือ อร่อยอร่อย กับข้าวเมียงเมียงบ้านเฮา เดี๋ยวหัวหน้าจะว่าเออของมันนี่อร่อย
ลองกำเนาะ
มาครับมาครับซาบะเขียแจ้ครับพี่น้องซาบะเขียแจ้ครับ เออ